มากๆค่ะ
Happy birthday to you.
ทำไมแข็งแข็งล่ะ
หาดิ เออ ไม่เคยจากงานวันเกิดอย่างนี้แหละ
ไม่เคยรวยนี่
ป๊าบ
ไม่เคยรวยเลย
ป๊าบ ป๊าบมาแล้วนะ
กินพอเป็นนาที
เป็นไง อร่อยไหม
เป็นไง
อันนี้เป็นไงครับ
คุณครับนี่ครับของจริงอยู่นี่ครับ
อ๋อ
อ่า
อ่านี่ของจริง
อันนี้ของเล่น
เอาวางไว้เลยครับ
birthday อะไร
เห็นไหมเธอทำอะไรไม่ใครก็เชื่อแล้ว
ก็ขอนะครับ
อ่านก่อนให้พี่หม่ำอ่านก่อนครับว่าขอให้ไอ้มัมอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อ่าน เฮ้ย
อย่าให้จับอย่าให้จับได้นะว่าใครปิดไฟ
โทษแล้วไม่เชื่อเขาได้ยังไงเหรอ อ้าวเอาละค่ะวันนี้รายการระเบิดเถิดเทิงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไม่เชื่อเขาได้ยังไง